ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็รับชมแนวทางสูตรคำนวณสูตรหลักหน่วยบน 5 ตัวเลข ประจำงวดวันที่ 16/12/68 ลงครั้งที่ 7 ใน YouTube นะครับสำหรับสูตรนี้ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปนะครับ เข้าป่าเข้าเขาไปนะครับ ก็ให้หลักหน่วยบนก็มาเข้าหลักสิบบนแทนนะครับ ผลออก 252 ก็ฉลับมาอยู่หลัก10บนแทนเลข5นะครับสำหรับช่อง YouTube we พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะจ๊ะสำหรับสูตรต่างๆก็ทำเกือบครบหมดแล้วนะครับ ก็ทยอยลงคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแนวทางใครอยากรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาก็เข้าไปรับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube วันพารวยนะครับก็ลงแนวทางทุกวันจันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาทางช่อง YouTube วันพารวยนะครับ ส่วนช่อง we พารวยตรงนี้ก็ลงแนวทางสูตรคำนวณของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ในสูตรต่างๆ ก็มีทั้งสูตรที่เข้าดีสูตรที่เดินดีนะครับ ในช่องของเราบางสูตรก็หลุดไป ก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ดูนะครับว่าออกอะไรไปบ้าง ซึ่งการคำนวณตัวเลขก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังให้ดูที่มาที่ไปยาวๆไปนะครับ ใครที่ไม่มีเวลาก็เลื่อนผ่านไปเอาเองนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้นะครับ ก็มีนิ้วก็ปัดไปปัดไปก็น่าจะได้เองนะครับ <laughs> บางคนก็บอกว่าน่าเบื่อนะครับ ก็น่าเบื่อก็เลื่อนผ่านเอาก็ได้นะครับ ก็มีวิธีการหลายอย่างนะครับที่ทำได้ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเองนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ บางท่านก็อยากให้ทำตัวเลขเยอะๆนะครับบางท่านก็ทำให้ทำตัวเลขน้อยๆก็ไม่รู้ว่าจะ เอาอะไรตรงไหนนะครับก็เอา รูปแบบเดิมนี้นะครับเป็นหลัก ตรงนี้หลักหน่วยบนก็จะใช้หลัก10บนบวก10ล่างหน่วยล่างนะครับ แล้วก็นับเพิ่มไปเลยนะครับเป็นสูตรง่ายๆตรงนี้ก็เป็น9บวก0บวก6เท่ากับ15นะครับลงท้าย5เลข5จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น5 6 7 8ตัวสุดท้ายก็เพิ่มไปอีก2นะครับ5 6 7 8 0นะครับข้ามไป2ตำแหน่ง ตรงนี้ก็เข้าไปหลักหน่วยบนคือเลข6นะครับบางท่านก็อยากให้ทำ7ตัว8ตัว ขนาด5ตัวก็ยังหลุดนะครับ ถ้า8ตัวหลุดนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ <laughs> ก็มีโอกาสที่จะเข้าทุกงวดอยู่นะครับถ้า8ตัว ออก10ตัวนี้เข้าทุกงวดนะครับ เอาเป็นว่าเอา5ตัวนะครับ5ตัวก็หลุด ก็เข้าก็หลุดบ้างนะครับ แต่ไม่เข้าชัวร์แต่ถ้า7ตัว8ตัวนั้นก็เกือบ 100% นะครับ ต่อไปก็นำ9 4 9 2 4 6 9 1นำมาตั้งนะครับก็ใช้10บนบวก10ล่างหน่วยล่างเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็น4บวก9บวก1ผลรวมเท่ากับ14นะครับ ลงท้าย4เอาเลข4เป็นตัวเลขแรกจากนั้น4บวก1ก็เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2ก็เป็น9นะครับ หลักหน่วยบนทำได้4 5 6 7 9งวดถัดมาออก2 4 5 3 2 4 2 6ก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับเลข4ส่วนเลข6ก็เข้าหลักหน่วยล่างด้วยนะครับก็นับหมดนะครับ <laughs> ตรงไหนเข้าตรงไหนนับหมดนะครับ ต่อไปก็นำ2 4 5 3 2 4 2 6นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิม หลัก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างก็เป็น2บวก2บวก6ผลรวมเท่ากับ10นะครับลงท้าย0เลข0จากนั้น0ไปบวก1ก็เป็น1 1บวก1ก็เป็น2 2บวก1ก็เป็น3 3บวก2ก็เป็น5นะครับ หลักหน่วยบน5ตัวเลขทำได้0 1 2 3 5งวดถัดมาออก8 1 8 5 2 5 0ก็มาครบ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ2 5 5 2 5 0 0 5นะครับเลข2ก็เข้าหลักหน่วยบน 10ล่างเข้าเลข5หน่วยล่างเข้าเลข0นะครับแล้วก็10บนก็เข้าเลข5นะครับ ก็มาครบหมดทุกตำแหน่งนะครับ ต่อไปก็นำ8 1 8 5 2 5 0นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมกลับหลัก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับก็เป็น5บวก5บวก0เท่ากับ10ลงท้าย0เอาเลข0จากนั้น0ไปบวก1ก็เป็น1 1บวก1ก็เป็น2 2บวก1ก็เป็น3 3บวก2ก็เป็น5นะครับ หลักหน่วยบน5เลขทำได้0 1 2 3 5งวดต่อมาออก9 9 4 8 6 5 6 3ก็เข้าหลัก หน่วยบนก็คือเลข5ส่วนเลข3ก็เข้าหลักหน่วยล่างนะครับ ตรงไหนเข้าเรานับหมดนะครับ ก็มีผู้ชมบางท่านบอกว่าคลิปยาวน่าเบื่อนะครับ ส่วนผมนี่ก็พากกว่าจะจบเหมือนกันนะครับ ก็พากยาวเหมือนกันนะครับใช้ เสียง ในการพากยาวเหมือนกันนะครับก็ อดทนฟังไปนะครับเสียงหล่อๆจาก ดีเจคนนี้นะครับ <laughs> ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนเลข5ก็เหมือนกับการบรรยายนะครับในห้องประชุมก็ต้องมีการง่วงนอนบ้างนะครับส่วนผู้บรรยายนั้นก็บรรยาย ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ คนนั่งฟังก็หลับ ก็ง่วงไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับ พูดจนลิงหลับนะครับบางท่านก็อาจจะหลับได้นะครับเพราะว่าพูดระยะเวลานาน ตรงนี้ก็ 9 9 4 8 6 5 6 3 นะครับก็10บนบวก10ล่างหน่วยล่างเหมือนเดิมนะครับก็เป็น6บวก6บวก3เท่ากับ15จากนั้นก็เอา5เป็นตัวเลขแรกจากนั้น5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เท่ากับ10เอาเลข0ตรงนี้ก็เข้าหลักหน่วยบนตำแหน่งที่2เลข6นะครับ ก็เข้าไปอีกแล้วนะครับ ก็มาครบ2ตัวบนด้วยนะครับมี5มี6ต่อไปก็ใช้10บนบวกหน่วย ล่าง10ล่างนะครับก็เป็น5บวก3บวก1ผลรวมเท่ากับ9นะครับ จากนั้น9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4นะครับหลักหน่วยบน5เลขทำได้9 0 1 2 4ในงวดต่อมาออก0 7 4 6 4 6 5 8นะครับก็ หลักหน่วยบนไม่มานะครับก็มาเลข4หลัก10บนแทนนะครับ ถ้าหลุดก็คือ เขาจะมาหลัก10นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมา ออก252นะครับก็หลักหน่วยบนไม่มานะครับก็จะมาหลัก10แทนก็คือเลข5นะครับภายใน5ตัวเลขนี้ ก็คิดว่าเป็นปักหลัก10หน่วยบนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดก็จะกลายเป็นหลัก10แทนนะครับ ก็หลุดไปนะครับในงวดนี้ ต่อไปก็นำ 0746465 8นำมาตั้งเหมือนเดิม ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ หลัก 10 บนบวก 10 ล่างหน่วยล่าง หรือว่า 10 บนบวกหน่วยล่าง 10 ล่างนะครับ ก็เป็น 4 บวก 5 บวก 8 เท่ากับ 17 ลงท้าย 7 เอาเลข 7 จากนั้น 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 1 เท่ากับ 10 10 ลงท้าย 0 ก็เอาเลข 0 จากนั้น 0 ไปบวก 2 ก็เป็น 2 หลักหน่วยบน 5 เลขทำได้ 7 8 9 0 2 นะครับ เมื่อทำมาออก 8 7 6 9 7 8 7 7 ก็ในงวดนี้ก็มาครบ 3 ตัวบนนะครับ มี 9 มี 7 มี 8 นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างมาเลขเบิ้ลก็มาเข้าทั้ง 10 ล่างหน่วยล่างนะครับ ก็คือเข้าทุกตำแหน่งเลยนะครับ110 หน่วย 10 ล่างหน่วยล่างนะครับ ก็เข้าไปที่เลข 8 นะครับตำแหน่งที่ 2 เลข 8 นะครับในวันนี้ก็มาครบทุกตำแหน่งนะครับ หลักร้อยบนหลัก 10 บนหลักหน่วยบนก็เข้า 10 ล่างหน่วยล่างก็เข้าเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลนะครับเลข 7 บทจะมาก็มาครบนะครับ หลังจากที่หลุดไปก็มากลับมาครบตัวเลข ตอนนี้ก็ 8 7 6 9 7 8 7 7นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ 10 บนบวก 10 ล่างหน่วยล่างนะครับก็เป็น 7 บวก 7 บวก 7 ก็เป็น 7 3 21 นะครับ บวกรวมเท่ากับ 21 จากนั้น 1 บวก 1 ก็เป็น 2 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 2 ก็เป็น 6 นะครับในวันนี้เมื่อถัดมาออก 0 5 9 6 9 6 6 1 นะครับก็ เข้าหลักหน่วยบนนะครับเลข 6 ส่วน 2 ตัวล่างก็มาครบนะครับมี 6 มี 1 ก็เข้าทั้งหลักหน่วยบนหน่วยล่างแล้วก็ 10 ล่างด้วยนะครับ ก็เป็นสูตรหลักหน่วยบน 5 เลขนะครับ จุดที่ว่าท่านผู้ชมจะนำไป พลิกแพลง ใช้ในการนำไปจับเป็นคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว 8 ตัวก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้นะครับ ก็เป็นสูตรย้อนหลังให้ดูยาวๆนะครับ ยาวไปยาวไปนะครับ ส่วนเดือนหน้านั้นก็ไม่รู้นะครับว่าจะเข้าอีกหรือไม่นะครับ ต่อไปก็นำ 0 5 9 6 9 6 6 1นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ 10 บนบวก 10 ล่างหน่วยล่างนะครับ ก็เป็น 9 บวก 6 บวก 1 ผลรวมเท่ากับ 16 ลงท้าย 6 เอาเลข 6 จากนั้น 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 2 เท่ากับ 11 ลงท้าย 1 เอาเลข 1 นะครับ วันนี้ออก 3 4 5 8 9 8 8 7 ก็มาครบ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ แล้วก็มาครบ 3 ตัวบนนะครับ ออกเลขเบิ้ล8 9 8 ก็เข้าหลักหน่วยบนเลข8นะครับ10บนก็คือเลข9 10ล่างคือเลข8หน่วยล่างคือเลข7ก็มาครบทั้ง5หลักนะครับ ต่อไปก็นำ3 4 5 8 9 8 8 7นำมาตั้งก็ใช้10บนบวก10ล่างหน่วยล่างก็เป็น9บวก8บวก7ผลรวมเท่ากับ24นะครับ จากนั้น4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2เท่ากับ9นะครับ หลักหน่วยบน5เลขทำได้4 5 6 7 9งวดถัดมาออก4 5 8 1 4 5 3 7ก็ เข้าหลักหน่วยบนตำแหน่งที่2นะครับ แล้วก็เข้า10บนด้วยนะครับมี4นะครับ4 5ก็มาครบ2ตัวบน ส่วนข้างล่างก็ไปเข้าเลข7หลักหน่วยล่างนะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่มาได้ทั้ง10หน่วยบนนะครับ ในส่วนนี้ ต่อไปก็นำ4 5 8 1 4 5 3 7นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้10บนบวก10ล่างหน่วยล่างนะครับก็เป็น4บวก3บวก7ผลรวมเท่ากับ14นะครับก็ได้เลขเดิมเหมือนงวดก่อนนะครับ นั้น4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2ก็เป็น9นะครับหลักหน่วยบน5เลขทำได้4 5 6 7 9งวดล่าสุดออก4 6 1 2 5 2 2 2ในงวดนี้หลักหน่วยบนก็หลุดไปนะครับ ก็จะมาเข้าหลัก10บนแทนนะครับก็คือเลข5นะครับ หลักหน่วยบนหลุด ก็จะกลายเป็นหลัก10บนแทนนะครับที่มาเข้า ก็ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ดูทิศทาง ตัวเลขเอานะครับบางครั้งก็ไม่มีความแน่นอนนะครับก็สามารถหลุดได้นะครับ ต่อไปก็นำ4 6 1 2 5 2 2 2นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้10บนบวก10ล่างหน่วยล่างก็เป็น5บวก2บวก2ผลรวมเท่ากับ9นะครับจากนั้น9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0นะครับ10ก็เลข0จากนั้น0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก2ก็เป็น4หลักหน่วยบน5เลขทำได้90124นะครับ ทำได้90124ก็รอลุ้นผลนะครับวันที่16ธันวาคม68ที่ถึงนี้ว่าหลักหน่วยบน5เลข จะเข้ากลับมาเข้าหรือว่าจะหลุดต่อก็รอลุ้นผลซึ่งไม่มีใครลวงรู้ตัวเลขนะครับเพราะว่าผลการออกก็ยังไม่ได้ออกนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ถ้ารู้ว่าออกอะไรก็จะพิมพ์ตัวเดียวให้เลยนะครับชุด3ตัว <laughs> เพราะว่าต้องกลับ ไปขี่ยานอวกาศนะครับ ผ่านหลุมดำ ข้ามกาลเวลาไปถึงจะรู้นะครับว่าออกอะไร ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงสรุปเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งมีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับการบรรยายก็บรรยายตามเนื้อหาตามความเป็นจริงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามและรับชมช่อง YouTube we พารวยด้วยดีเสมอมาสำหรับการบรรยาย จากสุดหล่อคนนี้นะครับ ที่มาบรรยายให้ท่านผู้ชม รับชมรับฟังก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณขอบใจทุกการรับชมรับฟังสวัสดี ครับ